สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิกผมเส้นใหม่นะครับผมจะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมเส้นไหม ญี่ปุ่นนะครับผมราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสีนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับผมราคาถูกนะครับผมคุณภาพดีนะครับผม นี่นะครับ ใส่ในหุ่นทรงผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูกันนะครับผมด้านในนะผมจะเป็นงานทอผ้านะครับผม การระคายเคืองนะครับผมนี่นะครับไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมนะครับผมเราปรับระดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่กันให้ดูกันนะครับผม ลักษณะการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม เราใส่ลงมาเสร็จนะครับนี่นะครับ เราดึงขอบให้ตึงนะครับผมดึงขอบให้ตึงแล้วก็ไล่ขอบด้านหลังให้ตึงนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเรามาหวี ก่อนนะครับผมว่าด้านหน้ายาวไปหรือเปล่านะครับผม เราหวีจัดแต่งทรงผมเลยนะครับผม ด้านหน้ายาวไปนะครับผมเราดึงถอยหลังนะครับผม ดึงแบบนี้เลยนะครับผมตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผมจัดแต่งทรงผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แล้ว เราจัดแต่งทรงประมาณไหนแล้วแต่เรานะครับผม นี่นะตัวงานสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ รุ่นนี้ราคาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับผม ด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะเข้ารูปหัวสวยเลยทีเดียวนะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับผม นี่นะเป็นด็อกเตอร์เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมผมจัดส่งให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมต่างจังหวัดนะครับจัดส่งขนส่งให้นะครับผมสินค้านะครับผม ถึง หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับผมขึ้นอยู่กับพื้นที่ของลูกค้าด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับทรงนี้ สำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ